สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงงัวนะครับ วันนี้กะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับตอนนี้กะ หญ้าเฮามันเบิดแล้วเฟี้ยงกะเหลือน้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็เลย มื้อนี้ เฮาสิให้ งัวลองกินเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ เฮาหมัก ไว้วันที่ ประมาณวันที่15นะครับวันที่15มกราคมประมาณนี้นะครับถ้าจำบ่ผิด15 16ประมาณนี้นะครับเฮาหมักได้ มื้อนี้เป็นวันที่15คือกันครับหมักได้15มื้อบ่แม่นวันที่15หลายกว่านั้นอยู่16 17ประมาณนี้ครับมันหมักได้15มื้อแล้วนะครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ ก็เลย ไปเปิดเบิ่ง หาความรู้นะครับถามผู้รู้เพิ่นก็ว่า ห่วยแม่นไห้มันก็พอสิกินได้นะครับมันบ่เบี้ยแล้วนะครับมันบ่เบี้ยแล้วนะครับ หมักไว้15มื้อบ่น่าสิเบี้ยแล้วนะครับ ก็เลยว่าสิเอามาให้งัวกิน ฝึกกินลองเบิ่งนะครับเพราะว่าการสิให้ไปซื้อ อาหารเม็ดก็ค่อนข้างแพงนะครับอาหารเม็ดมาให้งัวเนี่ย ถุงละ300กว่าบาทนะครับโอ้เสียดายเงินนะครับ300กว่าบาทเฮาเฮ็ดเปลือกมันล้างไว้แล้วนะครับ ก็ว่าสิให้ ตัวลองกินเบิ่งนะครับกินได้บ่ได้อีกเรื่องนึงครับบ่กินกะ ตายเท่าละครับ <laughs> กันว่ากินกะตายแต่ในการนี้ก็สิเอาฟาง เพื่อไว้ให้นำนะครับเอาฟางราดกากน้ำตาลไว้ให้งัวนำนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าห้าเขาบ่กินเปลือกมันให้ก็ยังสิมีฟางได้กินนะครับก็สิ มื้อนี้ก็สิให้เปลือกมันจัก3ถุงเลยนะครับเพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็สิบ่ได้มาคั่วก็สิบ่ได้มาหาแนวให้งัวกินนะครับก็สิมันแม่นกินกันบ่น่าสิกินเบิดภายในมื้อเดียวครับเครื่องฟางก็เตรียมไว้พร้อมก็ไว้ให้งัวกินในช่วงกลางวันมื้ออื่นนำนะครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเปลือกมะล่างนะครับ เดี๋ยวเฮาสิผสม ในห้างอาหารเลยนะครับเพราะว่าชาปัญญาฟาร์มก็มีห้างอาหารห้างปูนนะครับเฮาบ่ได้เอาหยังห้องแล้วครับก็ทำความสะอาดแล้วกวาดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเทใส่ใน ห้างอาหารเลยนะครับแล้วคราวนี้ ก็เบิ่งจากผู้เพิ่นให้กินก่อนนะครับ คือ งัวอาจสิยังบ่ทันคุ้นเคยนะครับอาจบ่เคยกินเปลือกมันล้างนะครับแล้วคราวนี้ก็เฮาก็สิ ใส่ลำอ่อนนะครับสิใส่ผสมลำไปให้งัวกินน้ำนะครับเพราะว่า งัวจังไดงัวก็น่าสิกินลำเป็นนะครับแล้วคราวนี้ก็ อาจสิใส่ลำหลายแน่นะครับสิใส่ลำหลายแน่เพื่อฝึกให้งัวได้ฝึกกินนะครับเพราะว่าเขาอาจสิยังกินเปลือกมันล้างเพียวๆอาจจะยังไม่เป็นนะครับเพราะว่าแม้แต่ขนาดว่าของ คู่ต้นเนี่ยเรางัวเรากินประจำแล้วก็ยังใส่ ลำพ่อเป็นเครื่องปรุงให้งัวน้ำนะครับพ่อเขาได้เรียกกินนะครับครับ นี่ก็ไปเอาเปลือกมะล่างจากในบ้านมาแล้วนะครับถุงที่ เขาเคยผ้าไปเห็ดนะครับนา15 มื้อที่แล้วนะครับจำบ่ได้จำวันที่เป๊ะๆบ่ได้นะครับแต่แห่งเฮามักเป็นวันเสาร์นะครับ ไม่ได้15 มื้อพอดีนะครับ <coughs> กะสีสันกับสีดีอยู่ตีนะครับพี่น้อง ถือว่าถุงบ่หัวนะครับ ถุง พลาสติกใสที่เฮาใส่นะครับเฮาก็ดูดอากาศออก ให้น้ำนะครับ ดุมกินมั้งครับ คือจัง ยังล่ะ ฉันเว้าฮอด กินสมๆเพื่อน สมๆแต่แห่งออกเป็นกินสมๆนะครับเป็นกินสมๆแต่แห่ง กะเปรี้ยวหวาน <laughs> มันสิเป็นกินเปรี้ยวๆหวานๆคือหยังหนอคือสมผักกุ้มสมผักกามนี่แหละ เดี๋ยวเฮาเทนะครับเทใส่ในห้างแล้วก็เอา ร่ำโรยแล้วก็ส่งในห้าง อาหารเลยนะครับ เดี๋ยว อันนี้ห้างก็สิแบ่งล็อกไว้นะครับล็อกนี่ล็อกหนึ่ง ตั้งแล้วก็เป็นฟางแล้วก็สิใส่เปลือกมันล่างอีกล็อกหนึ่งนะครับเพื่อว่าย่านงัวมันตำกันมันสีดกันนะครับย่านงัวมันสีดกันมันสีดกันมองนี้ก็โตที่ถือชิด ก็ให้ได้ไปกินอยู่ทางพุ่นน้ำนะครับ ถ้าเขาตำกันอยู่นี่นะครับก็เดี๋ยวให้โตที่ถือตับก็ไปกินพุ่นนะครับเดี๋ยวเทเอาโหลดแล้วครับพี่น้องครับอย่าไป อดีไรครับอย่าด่ามาเด้อ เบื้องต้นผมกะส่ง ผมกับเปิดถุงนะครับเปิดถุงส่งไปถามคู่ต้นนะครับกับวิดีโอข้อเปิดถุงให้เราเบิ้งนะครับว่าสีสันมันได้ไปนะครับคู่ต้นเพิ่นก็ว่าโอ้สีมันได้แล้วล่ะลองให้มันกินเบิ้งนะครับแต่เอาครับลองก็ลองครับมัน ไปหาหญ้าให้งัวมันยากเลยนะครับตอนนี้ครับ คันเฮาเฮ็ดให้มันสะดวกแล้วเฮาก็สิสำบายนะครับใจไดก็ลุยโลดนะครับ เดี๋ยวใส่นี่ไว้2ถุงนะครับรอคุณสิใส่ใส่ย่างละถุงเครื่องก็ได้ ถุงปุ๋ยเฮากะ เก็บไว้ ใส่ใน รอบหน้านะครับพี่น้อง เฮาสิบ่ได้สร้างไม้นะครับ อันนี้เอาไว้ที่ซะก่อน เดี๋ยวเฮาใส่ รำนะครับ ใส่เพิ่ม ยีสต์มีแล้วเพิ่มชีสนะครับคราวนี้ ชีสโรยหน้าครับ อันนี้ผมก็สิใส่หลายจังน้อยแน่นะครับ ก็สิใส่หลายจังน้อยแน่เพราะว่าย่านงัวบ่เคยกินนะครับพี่น้องครับแม่นอันนี้คันแม่นเขาสงสัยเขาก็อาจสิกินห้ำไห้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับพี่น้องครับ เพื่อนสุดที่เรียนวิชาธรรมของผมแนะนำมาว่า พยายามหาถุงมือใส่เด้อ ขันมันติดเล็บแล้วมันอยู่ 2-3 มือล่างกับพ่อหล่อนเนี่ยป่ะนะ นอนดินอนดมเบิดขึ้นเด้นะอาที่นี่ได้ถุงมือจกดากงัวครับ <laughs> หาถุงมือมาได้ ครับส่งครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้เจ้มจนนะครับพี่น้องครับ นี่ไปแก้พุ่นนะครับอันนี้ เอามี VVIP นะครับ VVIP มาซิมก่อนนะครับ งัวกระแดงบ่มีพอมีแม่ครับ เลือดตัวก็เลยได้ซื้อมาเลี้ยงนะครับ มากับมาซ้ำโอ้ยใหญ่ก็มาหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับ ใหญ่ได้ปานนี้มันดีคักแล้วนะครับตอนมาใหญ่ก็มาหน่อยน้อยหนึ่งนะครับ ผมว่ามันสิบ่ได้กินอัน เปลือกมันดีเด้ครับแต่มันกินให้ผมว่ามันสิกินย้อนห้ำนี่เด้ เพิ่มชีส ชีสเน้นๆลำอ่อน แต่แห่งวีวีพี่เช็คแล้วนะครับ อันเปลือกมัน เปรี้ยวๆกับกินไห้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวใหญ่นะครับเบิ่งตาดำเบิ่งแม่ปานนะครับ ว่าเขาสิกินให้บ่นะครับ เดี๋ยวเฮาให้ VVIP กินก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมู่ใหญ่นั่นเขามา VVIP บ่ได้กินน้ำหมู่นะครับ VVIP กินเป็นก็แสดงว่า ตัวใหญ่ก็น่าสิกินเป็นนะครับ เดี๋ยว ผสม กากน้ำตาลราดใส่ฟางให้งัวกันนะครับ เห็ดเปียดเฮียใส่เจ้าของครับ ปึกหลาย
อืม
ปึกหลายครับ แล้ว ได้เวลา อันสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เปิดคอกให้วัวเข้ามากินนะครับ ท่านผู้ชมครับมาทายกันครับว่า งัวสีแลนไซเปลือกมันล้างบักยีด ที่ทรง เพิ่มชีส เน้นๆนะครับ กับ ยา เฟี้ยงราดกากน้ำตาลกับเฟี้ยงเป่าๆนะครับงัวสิเลือกกินอันไหนนะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเชิญงัวเขาคอกกันนะครับ เชิญจ้าเชิญจ้า ตะกอกนะจ้า เชิญจ้า คอกแล้วอีกทีแล้ว ครับ พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวกินกะกินนะครับ แม่นี่ก็มากินเฟี้ยงก้อนนะครับบ่เคยกินกะอาจจะกินบ่เป็นนะครับแต่ก็ถือว่ามันน่าจะเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับแต่ตัวที่กินก็อาจสิว่าก็สิหอมหอมล่ำนะครับหอมหอมล่ำอ่อนนะครับเฮาใส่ล่ำอ่อนหลายนะครับน้อยๆนี่ก็เรียกกินเป็นนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็ดีใจน้ำงัวนะครับดีใจน้ำเจ้าของนะครับคันเขากินให้จังซี่ เฮาก็สิบ่ยากนะครับที่นี่เฮาก็สิบ่ยากนะครับในช่วงที่มันบ่มีหญ้านะครับเฮาก็สิบ่จำเป็นต้องไป แลนหาตัดหญ้าให้งัวนะครับมีหญ้าปลูกเฮามันยาวย่ามใดเฮาก็จะไปตัดนะครับในช่วงนี้ ก็จะเป็นเปลือกมันล้างหมักยีสต์ ในช่วงเช้านะครับในช่วงเย็นก็ในช่วงเช้าช่วงกลางวันนะครับอาจจะเป็นเปลือกมันล้างหมักยีสต์กับฟางนะครับกับผสมกันไปเบิดมือเลยนะครับ ให้เปลือกมันล้างมันอาจสิบ่มีไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์มันอาจสิน้อยนะครับเฮาก็ต้องเอาฟาง ไว้ให้เป็นไฟเบอร์ให้งัวในน้ำนะครับบ้องสั่นขี่สิแล้วนะครับแต่ อันนี้ก็สิหาเลยกินแต่หมองมีห้ำละที่ครับคือจังอาจารย์ต้นเล่าบานะครับมันก็สิเลี่ยกินหมองมีห้ำซะก่อนนะครับ กินให้ก็ดีใจนะครับแม่นสิกินย้อนห้ำก็ดีใจนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งผมบ่ใส่ห้ำนะครับ อีกหมองหนึ่งผมบ่ได้ใส่ห้ำไว้นะครับเป็นเปลือกมันล้างหมักยีสต์สดๆนะครับบ่ได้ผสมห้ำเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ กะ มาถาเบิ่งว่ามืออื่นเศร้าหรือนี่งัวสิกินบ่นะครับ นี่ครับ มาดมซื่อๆนะครับดมซื่อๆบ่กินนะครับ ก็มาเลียหมองมี ห้ำนะครับ ยา ปูปรับกันนะครับก็ตาดำนะครับขันตีหูบับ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 ใช่นี่อันตรายนะครับถือว่าส่งสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่า อย่ามายุ่งกับฉันเด้อนะครับคันตีหูมาบับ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 ใส่นะครับ เป็นคือกันบ่ครับพี่น้องครับผมสังเกตมาหลายเพล่าแล้วนะครับตั้งแต่เลี้ยงงัวมานะครับ คันหมูตาดำๆนี่เป็นอยากหายโลดนะครับเป็นอยากหายโลดนะครับจักเป็นจังไดนะครับเป็นหายสุโตเลยนะครับแต่เลี้ยงลูกดีๆนะครับเลี้ยงลูกดีครับ หายหมูนะครับหายหมูหายให้คนนะครับ แต่ถือว่าคันเลี้ยงลูกเนี่ยเลี้ยงดีแห้งนะครับ เพราะว่าลูกอยากมาเล่นน้ำข้นเนี่ยครับอยากมาไก่คนเพราะมาไก่ก็สิบายสิจับสิบายเนี่ย แม่ตาดำเนี่ย ห้องใส่ทีเดียว ทีเดียวเนี่ยลูกเดือดด้งออกเลยนะครับบ่ให้บายนะครับแต่เบิ้งงัวกินเปลือกมะล่างครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของชาปัญญาฟาร์มนะครับที่ให้วัวกินเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ กะเลี้ยให้ก็ดีใจแล้วนะครับพี่น้องครับเอาบ่ได้เมื่อยฟรีนะครับใส่ ลงทุนลงแรงไปหลายเติบนะครับ ทุนก็ยังว่าลงทุนแล้วลงแรงนี่เมื่อยแห้งนะครับมือนั่นแล้วเกือบตีหนึ่งตีสองนะครับกว่าจะก่อเสร็จนะครับแหงเอามาให้งัวแหง เพิ่นว่าพักได้21มื้อนะครับแต่ของเจ้าของมันเบิดแนวสิให้กินแล้วนะครับก็เลยลองถามเพิ่นว่า15มื้อเนี่ยให้กินได้บ่นะครับเพิ่นก็เลย ให้เพิ่นเช็คสีเช็คสันให้แล้วนะครับเพิ่นก็ว่าอ๋อมันน่าสิเป็นนะครับมันน่าสิเป็นสมนะครับน่าสิเป็นแล้วนะครับก็เลยได้เอามาให้งัวกินนะครับแต่ แม้นว่าจะกินเพราะว่าเราใส่ลำเยอะนะครับอาจจะเฮาสิใส่ห้ามหลายมันก็เลย เลี่ยให้ดีนะครับแต่ก็ ถือว่าตอบโจทย์นะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับกินให้จังซี่ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ สุดท้ายครับพี่น้องครับรบกวนคอมเมนต์ให้ทีนะครับผม ผมข้องใจอยู่น้อยหนึ่งนะครับ สรุปแล้วเนี่ยเปลือกมันล้างหมักยีสต์ที่เฮาผสมห้ำเนี่ย มันสิเป็นอาหารหยาบ มันเป็นอาหารหยาบหรืออาหารข้นครับ แต่แห่ง ครับ มันเป็นอาหารหยาบหรืออาหารข้นแต่ผมจะว่าโดยธรรมชาติเปลือกมันก็อาจสิเป็นอาหารหยาบแล้วเนาะครับ แต่เฮา ผสมห้ำไปก็อาจจะเป็น เอาหยาบด้วยข้นด้วยเอาครับพี่น้องครับครับสุดท้ายครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชาปัญญาฟาร์มนะครับมีหยังกับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับง่วกับควรพ่อง่วนะครับ เปลือกมันล้างหมักยีสต์ครั้งแรกกับชาปัญญาฟาร์มครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไว้เจอกันใน EP ต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม เป็นหยังมากวนคนนี่ฮะ
พ่อมันเลียผมหนู มันเลียตรงกลางเลยเนี่ยเลียตรงกลางเลย
เออเธอชอบสกปรก
บ๊ายบายหน่อย
กระดม
บ๊ายบายค่ะ